พาไปเดินในสวนนะคะ ตอนเช้าๆอากาศเช้า ฝนตก ตอนเช้ามาก็ฝนตก ไปดูตะไคร้อะไรพวกนี้ที่ปลูกไว้อะ บริเวณบ้าน จะกว้างมาก มีกอไผ่ด้วยนะเนี่ยแต่ว่า มันยังไม่มีไผ่ออกมาให้กิน มาเดิน หลังบ้าน เป็นไงล่ะหลังบ้านเราใหญ่ไหม ดอกไม้ป่าเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยมันก็จะออกดอกอย่างเงี้ยเต็มเลย เห็นไหมเนี่ยดอกเนี่ย มันเหมือนกับภูเขาอะเนาะ มีต้นกล้วยด้วยนะนี่แผงโซลาร์เซลล์ ให้ดูบรรยากาศดูสิต้นไม้มีแต่ใหญ่ๆเลยนะ ไม่มีเล็กเลยนะต้นไม้เนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นบ๊วยอันนี้ ต้นเนี้ยต้นบ๊วย มันมีลูกนะแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะมันเล็กมากเลย แต่เยอะอยู่ มันไม่ได้ตายนะคะเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันออกใบ ขีดใบออกเต็มเลยอะต้นทับทิม เป็นไงล่ะเหมือนภูเขาไหมอยู่ในภูเขาเลยนะเนี่ย นี่ให้ดูดอกไม้ป่า นะ ดอกไม้ แล้วเรียกดอกอะไรเนาะเป็น บ้านเรามีไหมแบบเนี้ย ฝักแมว ฝักแมวเต็มเลยเนี่ยข้างรั้ว แต่ไม่ใช่ของเรานะของเขา ตะไคร้อะกินไป <laughs> ตะไคร้เรา ปลูกไว้เนี่ย มองไม่เห็นเครื่องบินเลยเครื่องบินอยู่นู่น แน่เครื่องบิน หมอกเยอะเลยวันนี้ฝนมันตกอากาศ ก็จะประมาณนี้ จะมีแต่ดอกไม้ป่าเนี่ยสวย อันนี้เป็นต้น อะไรนะต้นกะหรี่นะ เนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยต้นเนี้ย เขาเอาใบมันมาทำ เราจะเอาใบมันมาทำกับข้าวอ่ะ มาเดิน สวนหลังบ้าน เดินหลังบ้านหลังบ้านให้ดูวิว น้ำล้นแล้ว
จะบอกว่า
อืม
ไม่ต้องนี่มา
อันเนี้ยมัน
นี่เพื่อนจะทำกัน
จะเป็นมังรักเก็บไปเปล่าไหน เอาไหม
ไม่เอาอะเก็บกันนกกันนะไม่รู้จะทำอะไรกิน
ทำน้ำยา อันนี้ทายซิต้นอะไร เพื่อนๆบ้านเรามีเยอะด้วยนะอันเนี้ย ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเนี่ย บ้านเราก็มีนะแบบเนี้ย มาไหนมา ดูสภาพบรรยากาศหมอกมองไม่เห็นเลยเลย ไหนไปดูดอกกระหล่ำดิ มันออกเพิ่มเปล่า อันเนี้ยดอกอะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย เหมือนฟักทองเลย หาเรื่องเนี่ยจะล้มนะเนี่ยดอกไหนดอกไม้ป่านะเนี่ย เห็นไหมเยอะเลย ส้มโอเต็ม เลย เปรี้ยว กำลังออกดอกเต็มเลยส้มโออ่ะ แต่ละต้นมัน อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เหมือนต้นขบบ้านเราไหม เนี่ย ใหญ่มาก ส้ม ดอกส้มออกเต็มเลย ไปดูผักดิ พามาเดินสวนนะคะ โดนจนเมื่อยเลย จากหน้าบ้านลงมา หลังบ้านเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย มันกว้าง นี่ ดอกกระหล่ำ เห็นไหม กระหล่ำออกดอกแล้วเห็นเปล่า อันนี้ยังไม่ออก มันกำลังห่ออยู่นะ ยังไม่ออกลูกออกดอก วันนี้มองไม่เห็นภูเขาเลย นอนฝั่งนู้นจะมีรถวิ่ง บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันห่อใบเฉยแต่ว่ามันยังไม่ออก อันเนี้ยก็เป็นห่อใบอ่ะ เห็นไหม อันเนี้ยจะเป็นฟักทองหรืออะไรเนี่ย ก็กำลังปลูกเนี่ย เป็นฟักทองนะ เอาใบไปทำอะไรอะ ต้มจับฉ่าย ผัดผัก ได้ยินแต่เสียง ไม่รู้ดนตรีเต็มไปหมดเลย โอ้ยสาลี่ นี่ต้นสาลี่นะคะ ออกลูกเต็มเลย ออกลูกเต็มต้นเลยอ่ะ จะใหญ่ไหมเนี่ยจะใหญ่ได้กินไหมเนี่ย เยอะมากเลยน่าจะได้กินนะ นี่ ซูมให้เห็นลูกใหญ่ๆ เนี่ยมองเห็นเปล่าเนี่ย เนี่ยลูกมันเนี่ย เอา มองไม่เห็นอีก มันกำลังโตนะคะ นี่ ผลไม้เยอะแยะเลย รอมันโตเนี่ย ถ้าโตนี่คงเก็บเพลินนะเนี่ยเยอะมาก เข้าบ้านแล้วเพื่อนๆขอบคุณนะคะเข้ามาดูคลิปนี้กด ไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะเข้าบ้านแล้วค่ะ ดูท้องฟ้า